มึงไม่เป็นมิตรเลยนะเกมบ้าเปล่า300เพชรกูเลยจะเชื่อแพงโคตรนะครับผม จากไปยังเกาะสัตว์เลี้ยงโดยสวัสดิภาพแล้ว What the มันคือการบริจาคสัตว์เลี้ยง โอ้โหดีดีแหละโอ้โหอันนี้เท่จัดอันนี้เท่จัดนั่งได้2คนเนี่ยก็นั่งข้างๆกันไปเลยโอ้ยน่ารักอันนี้น่ารักมาก เพิ่มระบบนั่งรถกับสัตว์เลี้ยงเอาแล้วผมก็กราบสวัสดีกันด้วยกับเวฟ น้ะของเราอยู่กันในเกม Play Together สำหรับครั้งนี้อัปเดตที่ 1.67 นะทุกคนเพิ่มน่าสนใจมาก เพิ่มสัตว์เลี้ยงโกลเด้นเนี่ยเป็นหมาที่โคตรจะเจ๋งนะผมก่อนอื่นนะไอ้ cutscene เมื่อกี้ NPC มันให้แวะมาหาอีนี่ผมเราก็จะแวะมาคุยกันกับมันหน่อยนะยินดีต้อนรับเอาล่ะร้านขายสัตว์เลี้ยงเปิดใหม่แล้วชื่อก็คือพาราไดซ์สัตว์เลี้ยงว้าวเท่ข้างหลังนี่เลยทุกคนร้านสัตว์เลี้ยงที่เปิดใหม่นะขอบอกตอนนี้แค่เข้าชมเฉยๆก็มอบของขวัญให้เป็นการฉลองเปิดตัวน่ะลองเดินชมดูสักครั้งดีไหมได้เลย
โอเค
ถ้างั้นก็ค่อยเดินดูแล้วค่อยกลับมานะโอเคครับผมได้เลยจัดไป ได้ตีน10อันด้วยมีให้แลกของด้วยเหรอกิจกรรมนี้ตามลูกศรไปดูซิมีอะไรนี่พาราไดซ์สัตว์เลี้ยงเปิดใหม่ของเราอัปเกรดจะจัดเข้าไปดูกัน โอ้โหแจ่มเกินฟาร์มซาฟารีเพื่อนคนสำคัญของฉัน เพชรพาราไดซ์โคตรเท่ใหญ่เวอร์เข้ามาข้างในครั้งแรกนะผมมันชี้ไป ทำอะไรทางนู้นวะ What the heck มาดูดิอ๋อโอเคมันให้แวะมาเดินชมเฉยๆพอมันชี้ตรงนั้นเสร็จมันก็มาชี้ตรงนี้ต่อ คือให้เดินดูเดินชมใช่ไหมนี่เลยทุกคนนี่คือไข่โกลเด้นปะผมขอดูหน่อยนี่ มันใช่หมาโกลเด้นปะวะมันบอกว่าไข่ Retriever ผมไม่รู้ว่ามันคือหมาพันธุ์อะไรแต่มันบอกว่า Retriever วะแต่มันตัวใหญ่เหมือนโกลเด้นปะ คือสวยมากอ่ะ 1% นะครับผมแต่ราคา มึงไม่เป็นมิตรเลยนะเกมบ้าเปล่า300เพชรกูเลยจะเชื่อแพงโคตรนะครับผมไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อน ขอเดินดูก่อนหน่อยว่ามันพาชมอะไรอ่ะไข่สัตว์ไอ้พวกนี้มันแบบว่าเป็นไข่ที่มากับกิจกรรมก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะเนี่ยแล้วมันก็เอามารวมไว้ในที่นี้ที่เดียวเลยกระต่ายตรงนี้ อันนี้คือพวก ปลาโลมาไข่ทะเลแล้วก็แมวอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรไข่ใส่ลุง อ๋อลูกโป่งโอเค คือมันสร้างที่นี่มาเพื่อรวม รวมสัตว์เลี้ยงให้ใหญ่ขึ้น เพราะว่าก่อนอันเนี้ยไอ้พวกสัตว์พวกเนี้ยมันมากับกิจกรรมแล้วก็หายไปใช่ไหมล่ะ แต่ครั้งนี้คือแบบสุดจัด อันนี้คือจิ้งเหลน
Okay.
โอ้โคตรเท่เยี่ยม อันนี้อ่ะ อันนี้คือดั้งเดิมปะโอเคดั้งเดิม แล้วก็มี pet shop พร้อมซื้อแล้วมีของฟรีให้ใช้ปะไม่มีของฟรีให้ใช้แล้วเหรอ ถามจริง โอเคผมน่าจะมีเท่านี้นะ มันให้เราเข้ามาเดินดูข้างในเฉยๆแล้วมันก็ชี้ลูกศรกลับไป เดินกลับมาดูตาม quest นะครับผมกดคุยไปเลย Facility และการตกแต่งภายในสุดเนี้ยบ พอจะเรียกว่า Paradise สัตว์เลี้ยงได้ใช่ไหม ฉันจะมอบเหรียญสัตว์เลี้ยงที่สามารถใช้ใน Paradise สัตว์เลี้ยงให้เป็นของขวัญไว้คราวหน้ามาอีกนะ
Okay.
ไอเหรียญนี่มันเอาไว้ทำอะไรได้วะทุกคน น่าสนใจ แล้วมี quest ด้วยเหรอถามจริง พอดีเลยฉันกำลังจะบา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 ขอดูหน่อยนะ คือมันเป็นอะไรอ่ะ เอ้ย อ๋อ ได้ตังค์เฉยๆ ได้ตังค์เฉยๆ quest ทั่วไป ผมขอแวะกลับมาข้างในนี้หน่อยนะ ผมขอคุยกับ NPC ตัวนี้หน่อยนะ ผมอยากรู้ว่าเหรียญมันเอาไว้ทำอะไรวะ โฮโฮโฮฉันจะทำพื้นที่สมบูรณ์แบบสัตว์เลี้ยงบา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 ได้เลยพาร์ทไทม์ระยะสั้น ได้เงินเฉยๆ ไม่มีอะไร แล้วเหรียญมันเอาไว้ทำอะไรวะ ในเมื่อตรงนี้มันใช้ตังค์ซื้ออะไอเหรียญเมื่อกี้มันเอาไปทำอะไรวะ What the heck มี NPC ตรงกลางอยู่นะครับผมจะขอคุยกับมันหน่อยแล้วกันนะ สวัสดีฉันต้องการส่งอะไรต้องการส่งสัตว์เลี้ยงไปที่เกาะสัตว์เลี้ยงใช่ไหม ส่งสัตว์เลี้ยงไปที่เกาะสัตว์เลี้ยง เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวผมมีเหรียญอยู่10และส่งสัตว์เลี้ยงไปที่เกาะสัตว์เลี้ยงหมายความว่าไงวะ อันนี้คือสัตว์ที่กูมีใช่ปะแล้วส่งไปเกาะคือยังไงอะ กูลองเลือกสักตัวได้ปะไข่ระดับสูง ส่งไปจะได้ อ๋อได้ 11 ไม่ได้ใช้ 11 นะทุกคน ส่งไข่ไปเราจะได้ตีนนี่ 11 อัน สมมติผมส่งไป โป๊ะ จากไปยังเกาะสัตว์เลี้ยงโดยสวัสดิภาพแล้ว What the มันคือการบริจาคสัตว์เลี้ยง โอ้โห ดี กูยังเลือกไข่ระดับสูงธรรมดา ยังรอดไปกูไม่เลือกตัวแพงๆ และไอ้ตีนเนี่ยเอาไว้ทำอะไรวะ เราจะลองมาสุ่มไอหมาตัวนี้สักไข่หนึ่งแล้วกันนะ 300 เพชรนะครับผม เขาบอกว่าถ้ายังไม่เวล4เราจะไม่รู้ว่าตัวอะไรใช่ไหม กูขออะไรก็ได้อะ300 เพชรอะกูทำเพื่อนในคลิปนี้อะคอนเทนต์นะมาดิ คอนเทนต์แพงจะจัดมา ไข่รีทรีเวอร์ไปฟักเลยไม่รอช้า ใส่ไข่รีทรีเวอร์เข้าไปเลยนะครับผมและก็ทำการเสกคาถาให้มันโต ภายในพริบตา <laughs> กูจะได้เสียอะไรกูยังไม่รู้ใช่ไหมประเด็นอ่ะกูจะฟักมันก่อน โตมาเลยไอ้หนู โตมาเลยไอ้หนู เยี่ยม โอ้โห ออกมาแล้วครับผม มันยังไม่ใช่สีนี้ใช่ไหมคือมันบอกว่าถ้ายังไม่เวล4อ่ะ มันจะยังไม่ออกสี เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันเวล4ก่อนไง ซึ่งก็ต้องมานั่งปั๊มให้มึงโตเนี่ยนะ มาเหลือจะเชื่อเวล4ผมขอเวลาแป๊บทุกคน เกมนี้จะเล่นง่ายขึ้นครับผม ถ้าคุณรวยผมบอกเลย <laughs> ถ้าคุณรวยเกมนี้จะง่ายขึ้น โอเค สีดำนะที่ผมได้อ่ะ ต้องให้มันเวล4ก่อน 4ถึงจะออกเกมมึงก็แบบว่างกอะฮะ คือเกมมึงก็งกเกินนะครับผม ตัวมันยังเล็กอยู่นะ ถ้าเราอยากได้ตัวใหญ่ๆ เราคงต้องฟาร์มเวลมันอีกนะครับผม เหมือนเขาจะเพิ่มระบบ สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะ ไอหมาตัวเนี้ย ไอหมาตัวเนี้ยนะครับผม ไอรีทรีเวอร์เนี่ย เหมือนจะขี่ได้ด้วยนะ แล้วก็เหมือนว่าเรายังเล่นอะไรกับมันได้เยอะ อันนี้คือระบบที่เพิ่มเข้ามาครับผม เรากดพี่น้องหมานะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวอื่นก็ได้นะทุกคน เราสามารถลูบหัวมันได้ เฮ้ย ดี แล้วก็อันที่สองคือ อุ้ม โอ้โห น่ารักเกิน และให้อาหาร ให้อาหาร อ๋อ กูรู้แล้ว อีนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ซื้ออาหารนี่เอง อาหารเอาไว้ช่วยอะไรอะเพิ่มค่าประสบการณ์ มี buff นะครับผมบอกเลย มี buff ผมลองให้อันนี้อันหนึ่งแล้วกันนะ กดให้ อ๋อ buff เฮ้ย ให้แล้วเพิ่มเวลได้เลยอะทันทีเลยอะไม่ต้องรอด้วยอะดีจัง แล้วเราก็สามารถใช้อีเหรียญเนี่ยซื้ออาหารชั้นเยี่ยมได้ด้วย โอเค กูรู้ละ แจ่ม ถ้าเป็นหมาตัวใหญ่เราสามารถขี่มันได้ด้วยนะครับผม ผมอยากรู้ว่าสัตว์ตัวอื่นมันจะมีอะไรบ้างวะ ขอลองเป็นอะไรเดีย เม่นอะลองเม่น ลองเม่น ลองเม่น อ๋อ เหมือนกัน คือเม่นอุ้มไม่ได้นะ หรือมันตัวเล็กไปวะ ไม่น่าเกี่ยว แต่ละตัวน่าจะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันนะครับผม ลองมาเล่นดูกันได้นะ และอีกอัปเดตหนึ่งผมเขาบอกว่าสามารถเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นพาหนะเราได้แล้วเว้ย เดี๋ยวผมจะขอลองเป็นอะไรสักอย่างที่มันแบบว่านั่งได้2คนดูนะ เช่น เกวียนขอบคุณพระเจ้าอันนี้ เฮ้ย มีจริง มีจริง คืออันเนี้ยผมจะเป็นคนเข็นใช่ไหม และข้างหลังอ่ะคนจะนั่งได้เว้ย แล้วมันมีปุ่มสัตว์เลี้ยงเด้งขึ้นมาไง กูลองกดดู โอ้โห ดูดิ ถ้ากับว่ากูก็แบกแมว โอ้ยเท่ อันนี้เท่ คือถ้าเป็นอะไรที่นั่งได้หลายคนสัตว์เลี้ยงน่าจะนั่งไปด้วยได้แน่เลยอะขอลองอีกคันหนึ่งได้ปะ รถไอ้น้ำรุ่นคลาสสิก นี่แหละ โอ้โห อันนี้เท่จัด อันนี้เท่จัด นั่งได้2คนเนี่ยก็นั่งข้างๆกันไปเลย โอ้ยน่ารัก อันนี้น่ารักมาก เพิ่มระบบนั่งรถกับสัตว์เลี้ยง แมวน้อยไม่ต้องวิ่งตามพี่แล้วนะจ๊ะ ไปด้วยกันนี่แหละ และอีกอัปเดตเล็กๆ น้อยๆผมเหมือนจะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมขอไปดู costume ก่อน costume มีใหม่ไหม costume มีใหม่ไหม costume เหมือนจะไม่มีใหม่นะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีใหม่แน่นอนครับผม นี่เพิ่มอ๋อเพิ่มเตียงกับคอกสัตว์ใหม่ไง คืออัปเดตนี้สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะก็เลยเพิ่ม เฟอร์นิเจอร์ใหม่สำหรับสัตว์เลี้ยง น่ารักจังเลย อยากได้ ไอหมารีทรีเวอร์ตัวใหญ่ๆ สักตัว น่าจะต้องใช้เวลาฟาร์มเวลพอสมควรเลยนะ โอเคผมสำหรับอัปเดตครั้งนี้ผมว่าน่าจะมีประมาณนี้นะ เพิ่มไอหมาตัวเนี้ย แบบแจ่มๆเลยทุกคน แล้วก็ปรับปรุงระบบสัตว์เลี้ยงใหม่นะผมให้ดีกว่าเดิมนะ เยี่ยมมากๆทำให้เกมนี้น่าเล่นขึ้นไปอีก และอีหมาตัวนี้ก็แพงชิบเลย เอาจริงนะ ถ้าคนปกติเล่นแบบไม่เติมอ่ะ น่าจะเล่นยากนะผม 300 เพชรนี่หายากมากๆเลยนะอุ้ยหมาตัวนี้มันตัวใหญ่แล้ว น่ารักจังเลยเฮ้ยตัวใหญ่มันจะขี่ได้นะทุกคนโคตรเท่อะ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลา ฟาร์มนานแค่ไหน เฮ้ยตัวนี้เจ๋งว่ะ ตัวนี้เจ๋งว่ะ ตัวนี้คือแบบสีส้มอ่ะ เฮ้ย น่ารักเกิน นั่นแหละนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วก็มีอะไรสอบถามหรือว่ามีอะไรจะบอกผมนะ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า